สวัสดีครับทุกคนผมเจเจพิพัฒน์ครับ อยู่กับผมใน ELLE MEN Breakfast ครับ มันเป็นอะไรก็ตามที่คุณพ่อผมสั่งไว้ตอนเช้าครับ ผมจะคาดเดาไม่ได้ว่ามันคืออะไร เมนูโปรดจริงๆเลยนะ คือข้าวต้มหมูสับแบบง่ายๆเลยครับ คือไปทุกโรงแรมผมต้องสั่งข้าวต้มหมูสับบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไปที่ข้าวต้มหมูสับก่อนอันดับแรกอืมโหจริงๆผมเชื่อแต่ว่าผมไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนที่กินเมื่อผมหิว แล้วเวลาตื่นเช้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ครับ แล้วก็ผมจะเป็นคนกินอาหารเช้าได้น้อยมาก แต่เนี้ยเยอะมาก <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า แต่ธรรมดาผมจะกินอาหารเช้าน้อยแบบน้อยจริงๆ สมมุติว่าข้าวจานเนี้ยผมอาจจะกินได้ครึ่งหนึ่ง ผมว่ามันมันเป็นพลังแล้วกัน มันเป็นแรง ใช่ อาหารเช้าถ้าไม่ได้กินน่ะมันไม่มีแรงจริงครับ แต่ว่าถ้ามันถึงช่วงที่มันหิวแล้วเราไม่ได้กินมื้อแรกของวันน่ะ เราจะรู้สึกแบบแย่ไปทั้งวันเลย มีช่วงหนึ่งชอบทำครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอาหาร healthy อะไรนะ ก็จะทำเป็นแบบเหมือนประมาณนี้ครับ American breakfast ไข่ดาวเบคอนไส้กรอก เพราะว่าเด็กๆอ่ะแม่ชอบทำใส่กล่องไว้ให้กินไปโรงเรียน แล้วก็จะชินว่าแบบเออตอนทุกเช้าเรากินอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนโปรตีนบาร์ครับ แต่ว่าเป็นโปรตีนบาร์ที่แบบไม่ได้ healthy มากมาย น่าจะเป็นรส sea salt มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะจะชอบแบบกินแต่ของที่มันดีต่อหุ่น ก็คือจะกินเน้นเนื้อแป้งน้อย กินแบบไข่ขาวไม่กินไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยครับ จะรู้สึกว่าต้องทำแบบนั้นตลอดเวลา เพราะว่าเราต้อง maintain หุ่นตลอดเวลา แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอ่ะเรารู้สึกว่าทำอย่างนั้นนะมันเครียด บางทีเราไม่มีความสุขโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นว่าช่วงไหนที่ไม่ได้แบบต้องถ่ายที่มันต้องใช้หุ่นถ่ายแบบถ่ายแฟชั่น หรือว่าถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังถ่ายละครอะไรเงี้ย ผมถ่ายโฟร์มินิตตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีสี่ผมก็เลยกลับไปแล้วก็จะให้รางวัลตัวเองโดยการสั่งเบอร์เกอร์มากินครับ ถ้าคิดเร็วๆน่าจะเป็นกาแฟครับ ใช่ อเมริกาโน่ ทุกคนจะรู้ว่าผมต้องกินกาแฟ แล้วเวลาได้กินมันก็รู้สึกสดชื่นจริงๆ มันเป็นเหมือนแบบเราติดไปแล้วว่าเราต้องกินทุกเช้าอะไรเงี้ยครับ มันจะมีร้านร้านอยู่ร้านหนึ่งครับ เป็นร้านอยู่แถวบ้านผมเป็นร้านแบบสเต็กจำได้มาตลอดว่าตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรวันเกิดใครก็จะไปร้านนี้ตลอด เราจะโดนพาไปเราโดนพาไปโดยพ่อในโอกาสพิเศษต่างๆ แล้วเขาจะพาไปร้านเดิมทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในช่วงที่แบบเออเราเราตัวเล็กๆ แล้วก็ไปกันครบครอบครัวยังแบบไม่รู้เลยว่าที่สั่งอ่ะมันแพงนะ ก็สั่งไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็เราเป็นคนจ่ายเราก็จะแบบไม่ได้สั่งเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หมูปิ้งครับ เพราะว่ามันอร่อยครับ นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกคือถ้ามีเวลาต้องใช้หุ่นเราก็จะกินอาหารแบบเลือกกิน จะเลือกกินไม่ได้มากขนาดนั้น คือไม่ได้โหอันนี้ carb เท่านี้โปรตีนเท่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะกินน้อย ถ้าให้พูดตามตรงอะคือผมเป็นคนแบบถ้ามันอร่อยแล้วอะมันอร่อยเท่ากันเออผมจะเป็นคนกินประเภทนั้นครับ ผมก็เลยแบบกินง่ายอะไรเงี้ย มีแค่ออกกำลังกายเลยครับ ออกกำลังกายอย่างเดียวเลยคือคือถ้าเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราต้องใช้หุ่นอะผมก็จะออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่ง แต่อยู่ในเวลาแบบสั้นๆ ประมาณแบบประมาณเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยผมจะไม่ออกยาวๆทั้งปีอะครับอืมสำคัญมากครับผมเป็นคนกินน้ำเยอะมาก แล้วผมเป็นคนกินน้ำทีเดียวแบบหมดขวด นอกจากเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเรื่องปัจจัยหลังจากนั้นน่ะผมรู้สึกว่าการดื่มดื่มน้ำอะมันทำให้เราแบบเหนื่อยยากขึ้นมั้งครับ อืมแล้วก็ถ้าเมนูน้ำที่ชอบเหรอครับ กาแฟแล้วกัน <laughs> ก็ขอฝากผลงานของผมด้วยครับ ตอนนี้ on air อยู่ก็คือบอสมั่นหน้ากับเลขาตัวตึง หรือว่าเลขาคิมเวอร์ชันไทยครับ ทุกวันศุกร์เสาร์เวลา สองทุ่มครับ ที่ True ไอ ดี นะครับผม แล้วก็หนังครับ บุปผาราตรีมารีรัตติกาลครับ ซีรีส์ที่ทุกคนรอครับผมก็คือภาคต่อของ โฟร์ Minutes ก็คือเรื่อง eight Hours กับน้องไบเบิลวิชพาสครับ ยังไงก็ฝากผลงานทั้งหมดด้วยนะครับแอลครับ ขอบคุณครับ